สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กันที่มาลงบัตรว่านแหครับอยู่บ้านโนนตำบลโนนสำราญอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับบัตร200ครับมื้อนี้ครับ สภาพไม้ครับทั้งหลังนี่แหละครับ ไปตอนนี้ที่ลงแพแล้วครับคนก็เริ่มลงแพกันแล้ว นี่ครับบรรยากาศ ยังเมื่อเช้ากับฟ้าครึมๆครับ เริ่มลงทุนกันแล้วครับเริ่มลงแพกัน บรรยากาศเอ้าเบิ้งครับพี่น้อง ผมก็ลอยมาหาแพผมนี่แหละทุยน้ำเข้าปาก นี่ครับแพอยู่นี่ครับ ตอนนี้คนก็เริ่มลงแพแล้วครับ คนเริ่มหลายแล้วแต่ว่าบางคนเพิ่นกำลังเดินทางมาครับเพิ่นให้รอกันก่อนครับ เริ่มเอะอะโวยวายอีกรอบสองครับ วางหัน รอคนครับ ตอนนี้มาครบแล้วครับ เริ่มแล้วเตรียมกันแน่แล้ว <laughs> ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายังท่านผู้ใหญ่บ้านนะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใดบ่มีบัตรยกมือขึ้นผู้ใหญ่บ้านว่า หน้ากล้องหน้ากล้องหน้ากล้อง เอาเลยนะครับเอาจวดไปครับไป เอาบักแชมมาก่อนมูแล้วไปเลยเอา ปฏิมาเอาเลยปฏิมาไหมยังบ่พร้อมอยู่ <laughs> ยังไม่ได้เตรียมตัวอยู่เอาเลยท่านปฏิมาอ่ะเอา ไปแล้วสนะแตกมาแตกบาทแรกอ่ะ เอาเลยท่านปฏิมาไหม <laughs> โอ้รอเบิ่งกับน้ำลึกๆครับพี่น้องเอ้ย จวดท่านั้นจวดท่านี้เอา ผู้ใดที่ใส่คนแรกครับ เอาเลยปฏิมา หอดพื้นยังบูแหกระไดน้ำลึกครับ คือว่าปีป่าเต้นเพราะตัวล่ะ โดดจากตัวยังไม่เห็นป่าโดดอยู่ <laughs> แต่ว่าน้ำลึกจังว่าล่ะครับ ผู้ใดห้าวคนแรกอ๋อลองเบิ้งครับลองลุ้นครับ เบิ้งดู ขายแหจะบ่ปลา ทางไหนครับจ้อยจัดทั้งพุ่นก็ได้ น้ำลึกครับอีหลีเบิ้งสายกันไหนด้วยครับ สไดด้วยนะจวด ผู้ใดได้ตัวแรกครับตัวแรกอยู่ทางไหนเดี๋ยวหาอยู่ครับ อ๋อได้ปลาขาวโอ้ตัวใหญ่กับปลาขาวทางนั้นตกแพ้ก็มีครับ โอ้ถักข่างฟังหมดครับขาวรักเลย เฮ้ยผุดครับไผ่ยังนะบึ้มบัมบึ้มบัมท่านนะ คือไผ่คักเถอะ ของยัง ว่ามันไผ่ป่าไหม เออติดเราต่อของยังวะ ฟังเถอะเออข่างฟังครับป่ายังครับโอ้เอาแล้วครับข่างฟังครับป่าข่างฟังครับ อุ้มแล้วตุ้มแล้วครับตุ้มแล้ว เอาเบิ้งครับป่ายังครับรอรุ่นน้องกันครับข่างฟังผมครับ เป็นป่ายังพอ ปลาคอ เออ3 เซนครับ4 เซนเฮที ที่ได้เปลี่ยนลงแหทีลงเลยครับวันนี้ รอดครับ จับแหผิดบ่ โอ้แหห้างพูดครับบ่ไหว บ่ถือปลาครับแหนางพูดเปลี่ยนแหครับ เจอ4 เซนครับ ห้างคักพูดครับแหผม นี่ครับเปลี่ยนเป็นแห4 เซนครับ12 เซนมันห้างพูดครับเพิ่งโตปลาแล้ว บาทแรกบดไตจักตัวครับนี่บาทที่2ที่ลง เอาแหก็กินลูก น้ำลึกครับอีหลีครับ แหยังบรลงหัวพื้นนั่นสายสายตั้งซีรีเลย น้ำลึกครับอีหลีครับ แชมป์ มันติดอีหยังในแชมป์มึงเอายังของมึงได้ให้กูนะแชมป์ โอ้พูดอะ กึกกักกึกกักอยู่ ติดฟังเสร็จละ บอกครับมันติดไม่ติดอย่างพวกเนี่ย วัดนวลจันทร์ไงครับทั้งผุนครับ น้ำลึกครับอีหลีครับ มึงยำกันครับ น้ำลึกครับ งามใหม่นี่แล้ว ปลาขาวครับ4 เซนครับให้เขาท่า นี่ครับ ข้างฟังได้ปลาตองไก่ไงแล้วครับเพิ่นว่า ทางใดบุ ปลาก็เป็นปลาขาวปลาธรรมชาติครับถือว่าใส่ได้อยู่ครับแต่ละตัวตัวงามครับ เขาทางหนึ่งว่าไปแล้วท่านครับ จากอยู่ทางใด อ๋อนี่บาทที่3ครับ เป็นแหทีละ พอได้ปลดครับแหที มีแต่ไม้ไหมของข้างฟังผมเนี่ย โอ้ย เออโดดออกใจตัวนึงโดดเข้าตัวนึงโดดออกมา เนี่ย เอาไปแล้วครับไปแล้ว อยู่คือลงไปเอา อยู่ในแหนะปลา วานทางหลังทางหลัง โอ้ยหนอท่าน รุ่นครับรุ่นครับอยู่บ่ ออกเหรอ ออกอีหลีครับเดี๋ยวตะปาตะเพียน ปลานิ้นทางฟังครับ ข้าวข้างงามใหม่ครับ ติดไม่ตุกตักตุกตักคือพี่น้องเอ้ย โอ้ไปแล้วพวดเลยแห่ขาดเลย โอ้ดังพวดเลยวะขาหูเลย ครับไปพูดละ พวดขาหูผมเลยไหม ครับ เรียบร้อยเลยขาดเลย พวดจ้อยดังพวดเลยใช่ไหม แหมตึงอ่ะ โอ้ยไปทางไหนมันทุนมั้ง เซ็งเลยวะ โอ้แชมป์เอ้ย ปลาไก่ครับ โอ้ปลาไก่ตัวแรกครับ คือกันแล้วผมตึกเดียวไปอาลาดนะ <laughs> มักเป็นสันนะปะ ปลาไก่ครับปลาไก่เรียบร้อยครับปลาไก่ครับเสร็จอีกแล้วครับ อ๋อปลาดูใหญ่ครับข้างบนครับห่างฟังหมดอ่ะ ปลาดู ตัวใหญ่อยู่ปลาดูก็ได้เอารถปลาดูก็ได้ปลาก็กันละ งุ้มไปแล้วครับอยู่ข้างฟังครับเอา คุ้มเอาอยู่ เอา เรียบร้อยป่ะ มุดเอาอยู่ครับปลาตายฟังอยู่แล้ว คนแล้ว ออกตัวนึงเราเหลืออยู่อีก ทางฟัง ทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นครับเฮฮากันเลยครับ ทางนี้ติดแต่งาไม้ของผมก็ได้ หมานงาไม้ครับไปบ้านอะไรถือแต่งาไม้น้ำคอ เงียบกิ๊บ พูดนะครับข้างฟังครับนำกันอีกแล้วนี่ตัวใหญ่ครับ พาเขาฟัง ผมมีแต่ไม้ แต่ปากไก่อยู่ตัวเดียวอยู่เลยตอนนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเอาแหที่มาลงเหรอครับ <laughs> เอาลองเบิ้งมันจะอยู่บ่อยู่ปากไก่เนี่ย เออบ่อยู่ก็ไปนั่นตัวบ่ คือว่าบ่มัน ห้าวมันรุดลัดแชมป์นี่อยู่บ่อยู่ อยู่ครับ เอาอยู่บ่บ้างเนี่ย ปลาไก่ครับตัวที่สอง เรียบร้อยครับสองตัวแล้วปลาไก่เมื่อนี้ อ๋อ ครับวานอย่างเดียวครับ ถือบ่ถือกับวานอย่างเดียว
2 โล 2
ได้2 โลครับพอดีปลาไก่ <laughs> พอได้ค่าขนม เอาอีก100เขาได้ทุนคืน นี่นะครับอีก เอาครับ ข้างฟังได้แล้ว เป็นบิ๊กไว
คืออะไรครับผม
บิ๊กไวบิ๊กไว เอาอีกพื้นนึงคุ้มใส่กันนะคุ้มไปก่อน เสียบมัดหางก่อน มัดหางไปก่อนนั่นนะ นี่ปักมือเลยเหรอบ้าง
ครับ
บิ๊กไวครับน่าจะบิ๊กไว